หัวข้อที่3นะครับ ในหัวข้อที่3นี้จะเกี่ยวกับเรื่องของงานบุคคลนะครับผม ก็จะมีอยู่ด้วย3หัวข้อด้วยกันนะครับ คือ 3.1 3.2 และ 3.3 นะครับ เราจะมาดูข้อที่ 3.1 ก่อนนะครับ กดปุ่มนะครับ 3.1 พนักงานนะครับ เมื่อเรากดปุ่มพนักงานเนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นข้อมูลพนักงานที่เราดึงมาในขั้นตอนแรกนะครับ มาอยู่ในหน้านี้ที่เห็นว่ามีชื่อแล้วเนี่ยคือผมทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำตัวอย่างการกรอกให้1คนนะครับ ที่เหลือจะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะกรอกพนักงานใหม่ใช่ไหมครับเราก็เลือกไปที่แผนกพนักงานใหม่ นะครับ ไปที่รายชื่อพนักงานที่เราต้องการกรอกประวัติ ในที่นี้คือต้องกรอกทุกคนนะครับ แต่ผมจะทำตัวอย่างให้คนหนึ่ง นะครับ ไปที่เลข 999 นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับผมจะมีหน้าต่างให้ขึ้นมากรอกประวัติ แถบด้านบนจะมีทั้งหมด 4 แถบนะครับ อยู่ทั้งหมด5 แถบ 6 แถบนะครับ แถบที่ต้องกรอกเลยก็คือแถบที่ 1 ส่วนแถบอื่นเนี่ยจะมีประวัติของพนักงาน ข้อมูลทั่วไป เงินเดือน รายได้อื่นๆ ข้อมูลในเครื่องบันทึก พวกนี้ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับผม ไม่มีผลต่อการคำนวณ นะครับ แต่ในหน้าของพนักงานเนี่ยต้องกรอกนะครับ รหัสพนักงานตรงนี้จะเป็นรหัสที่เราทำการ เก็บอยู่ในเครื่องสแกน คือรหัสเดียวกันนะครับ ตรงนี้ห้ามเปลี่ยนเด็ดขาด ตรงไหนก็ตามที่มี ตัวสีแดงๆนะครับผม ตัว ดอกจันสีแดงเนี่ย เราต้องกรอกนะครับผม เราต้องกรอกนะครับ ขอโทษทีนะครับผม รหัสพนักงานนี่เปลี่ยนได้นะครับ รหัสพนักงานฝั่งซ้ายนี่เปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็ชื่อนามสกุลเปลี่ยนได้ แต่ห้ามปล่อยว่างนะครับ ส่วนตรงสีเขียวเนี่ย มันกรอกให้อยู่แล้วเราเปลี่ยนไม่ได้นะครับผม นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ สมมุติรหัสพนักงาน ผมขอใช้อันเดิมแล้วกันนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ เรากรอกชื่อไปเลยนะครับผม สมมุติว่าชื่อนาย สมชาไอสมหวังนะครับ นามสกุลดังตั้งใจ ดัง ตั้งใจ นะครับผม ชื่อนามสกุล2ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ อยู่ในบริษัทตัวอย่างจำกัดอยู่แล้วนะครับ เป็นอยู่แผนกพนักงานใหม่ ตรงนี้นะครับ รายวันนะครับ ถ้าเป็นรายวันเราก็เลือกรายวัน ถ้าเป็นรายเดือนเราเลือกรายเดือน รายชั่วโมงเลือกรายชั่วโมง ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นรายเดือนนะครับ ชื่อทางด้านขวามือนะครับ จะต้องเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ และไม่เกิน8ตัวอักษรเท่านั้นนะครับผม ผมยกตัวอย่าง SOMG นะครับ SOMWANG สมหวัง ขอเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เวลาพนักงานสแกนจะได้มองเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับ ส่วน ตรงหัวข้อเหล่านี้นะครับผม ต้องลงเวลาเข้าติ๊กถูก ต้องลงเวลาออกติ๊กถูก มาสายติ๊กถูก ออกก่อนติ๊กถูก เพื่อที่จะได้ว่าถ้าเขามาสายจะได้นำไปคำนวณนะครับ คำนวณข้อมูลเฉพาะวันนะครับ ติ๊กถูกนะครับ ล่วงเวลา ถ้าเขามีสิทธิ์ทำงานล่วงเวลาให้ติ๊กถูกด้วย มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ผลการทำงาน OT เขาจะไม่ออกนะครับ วันหยุดประจำปี ถ้าเกิดว่าเขาหยุด ถ้าเกิดว่าสมหวังเนี่ยหยุดวันปีใหม่ วันนักขัตฤกษ์ต่างๆเนี่ย และทางบริษัทจ่ายเงินให้เขาก็ติ๊กถูกด้วย เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องโดนหักตังค์ ส่วนในหน้าอื่นเนี่ย ในหน้าของประวัติพนักงานอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่ากรอกหรือไม่กรอกก็ได้ไม่มีผลต่อการคำนวณนะครับผม สรุปโดยสรุปก็คือหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องกรอกคือ 1นะครับ ชื่อ เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยซะนะครับผม 2 ตรงนี้ให้เลือกเป็นรายเดือน รายวัน รายชั่วโมง แล้วแต่พนักงานคนนั้นๆนะครับ 3 ชื่อตรงนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ไม่เกิน 8 ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ 4 ติ๊กถูกทั้งหมดนะครับผมแนะนำติ๊กถูกทั้งหมดเลยก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่า คนที่ไม่มีสิทธิ์ทำล่วงเวลา แต่ก็ทำล่วงเวลาเขาก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วครับผม คราวนี้เรากดบันทึกนะครับ <coughs> บันทึกเรียบร้อยกดโอเคครับ โอเค เมื่อกรอกข้อมูลครบทุกคนแล้วนะครับ อันนี้คือทุกคนกรอกแล้วนะครับผม โอเค พอกรอกครบทุกคนแล้วเนี่ย เรามาจับพนักงานแต่ละคน ย้ายเข้าสู่แผนกนะครับ สมหวังอยู่แผนกไหน แล้วก็กดไปที่สมหวังนะครับ แล้วก็กดปุ่มย้าย นะครับ สมหวังย้ายไปอยู่สต็อก แล้วก็กดสต็อก แล้วกดบันทึก นะครับ โอเค นาย โอเคนะครับ นายรักชั่วหามเสานะ เราย้ายไปอยู่แผนก สต็อกเหมือนกันแล้วกันนะครับ ก็กดบันทึกไป นะครับ นายสมชายสายทุกวันย้ายไปอยู่แผนก พนักงานขาย นะครับผม โอเค เราทำการย้ายพนักงานจนครบนะครับผม จะเห็นว่าพนักงานข้างหลังนะครับ แผนกจะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ นี่คือการย้ายพนักงานเพื่อเข้าทำงานในแต่ละแผนกนะครับ ในหัวข้อต่อไปที่เราต้องทำกับในหน้าของพนักงานนะครับ คือการกำหนดสิทธิ์การลางาน การกำหนดสิทธิ์การลางานก็หมายความว่านะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีสิทธิในการลางานได้ไม่เท่ากัน เราต้องไปกำหนดสิทธิ์ให้เขานะครับ โดยที่นะครับผมเข้าไปที่กดปุ่มกำหนดสิทธิ์การลางานนะครับ ในหน้าของหน้าต่างของพนักงานนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาครับผม ในที่นี้ผมขอติ๊กทั้งบริษัทเลยนะครับ เพราะเวลาเลือกทำเนี่ยเลือกทำทั้งบริษัทจะง่ายกว่านะครับ ติ๊กชื่อบริษัทนะครับ ปีที่เราจะต้องทำหัวข้อนี้ต้องทำปีละ1ครั้งนะครับ ในที่นี้ผมจะทำปี 2011 กดปุ่มนะครับ กดปุ่มเพิ่มนะครับ รอครับผม ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเห็นไหมฮะ อย่างสมมุติว่า สมรักเราก็ต้องเราเป็นฝ่ายบุคคลเราก็ต้องกรอกสมรัก ลาพักร้อนได้10วัน พันตำรวจเอกมุ่งมั่นทำดีลาได้7วันนะครับ M 150ทำได้6วันนะครับ เราก็กรอกไปให้จนครบนะครับผม เรากดปุ่มลูกศรลงมาก็ได้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับผม ส่วนเรื่องของลากิจ หักลาป่วยลาคลอดลาบวชเช่นเดียวกันนะครับกรอกได้เหมือนกัน แต่ละคนมีสิทธิ์ลาเท่าไหร่ให้เรากรอกเข้าไปเท่านั้น ถ้าเกิดว่าบริษัทนั้น มีการลามากมีชนิดของการลามากกว่านี้นะครับ ให้กดปุ่มสาเหตุเพิ่มเพื่อเพิ่มเข้าไปนะครับ สมมุติว่าในที่นี้เราก็จะทำไปให้นะครับผม ลาพักร้อนลากิจ นะครับ เดี๋ยวขอโทษทีครับผม กดเพิ่มครับ กดไม่ใช่ขอโทษที ในหน้านี้แหละครับผมขอโทษทีนะครับ <coughs> กดปุ่มในหน้าของลางานนะครับ ก็เราจะให้ลาอะไรบ้างล่ะลาบวชมีแล้วใช่ไหมฮะโอเค สมมุติว่าเรามีลาเพิ่มลางาน8นะ ลางาน9ให้แสดงผลด้วยลางาน9เราจะเปลี่ยนเป็นอะไร นะครับยกตัวอย่างเช่น ลาไปสัมมนานะครับ ลาไป สัมมนานะครับ โอเคหักเงินไหมสัมมนาไม่หักเงินเราไม่ต้องติ๊กถูกนะครับผม อันนี้ ลา ไปเรียน ต่อสมมุตินะครับลาไปสอบสมมุติผมลาไปสอบดีกว่า เรียนต่อมันจะนานไปนะ ลาไปสอบนะครับ ลาไปสอบหักตังค์ไหมหักตังค์ให้แสดงผลไหมแสดงโอเคแล้วก็ติ๊กถูก2อัน พอเราได้จนครบแล้วเนี่ยเรากดบันทึกนะครับ โอเคบันทึกเรียบร้อยเรากดโอเคนะครับเรากดปุ่ม เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราก็จะเห็นนะครับข้างหลังเนี่ยก็จะมีการลาเพิ่มขึ้นมา ลาไปสอบลาสัมมนาเพิ่มขึ้นมานะครับเราก็สามารถกรอกข้อมูลต่างๆได้นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้เราต้องกรอก ถ้าเราไม่กรอกเนี่ย เวลาเขามาลากับเราเนี่ย ตัวเครื่องตัวโปรแกรมมันจะไม่ยอมให้ลาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเกิดว่าสมมติเขามาลางานนะฮะ <coughs> สมมุติเนี่ยบัญชีมาลานะครับมีอยู่คนเดียวนะครับ กดเพิ่มเข้าไป กรุณาเลือกพนักงานขอโทษทีครับผมบัญชีไม่มีพนักงาน กดเลือกนายสมหวังนะครับ กดเพิ่มนะครับ สมหวังวันเริ่มต้นลาวันที่เท่าไหร่ ลาวันที่ 11 ถึงวันที่ 11 เวลาสมมุติว่าตารางอันนี้ต้องลาให้ตรงกับตารางงานเขานะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมหวังลา 8 โมงเขามีตารางการทำงาน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเราก็ต้องทำ 08:00 นะครับ ถึงเวลา 17:00 อย่าให้ผิดช่วงเวลานะครับจำนวนวันก็คือ 1 วันนะครับ จำนวนชั่วโมงต่อวันก็เป็น 8 ชั่วโมง นะครับรูปแบบการลาทั้งวันตัวนี้เลือกได้นะครับถ้าเขาลาเป็นชั่วโมงเราก็เลือกเป็นชั่วโมง อันนี้ผมลาทั้งวันนะลาอะไรดีลา พักร้อนนะครับผมแล้วก็กดบันทึกนะครับปึ๊บไม่สามารถลางานได้เห็นไหมฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มสิทธิ์การลาให้เขาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีผลกับขั้นตอนถัดไปนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระบุ กำหนดสิทธิ์การลาเขาด้วยนะครับผม ในหัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นหัวข้อของการลางานอย่างที่ผมอธิบายในเบื้องต้นตะกี้แล้วนะครับผมว่าในเรื่องของการลางานก็ง่ายๆครับผมเราเลือกพนักงานที่จะทำการลากดนายสมหวัง กดเพิ่ม นะกดวันเริ่มต้นนะครับวันที่ 11 ถึงวันที่ 11 นะครับผม ลา 08:00 ถึง นะครับ 12:00 จำนวนวันเขา อัน <coughs> นี้เขาลาครึ่งวันก็ต้องเป็น 0.5 ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ชั่วโมงเขาลาแค่ 4 ชั่วโมงแล้วก็ไหล4 ชั่วโมง เขาอาจจะลาเป็นชั่วโมงแล้วก็เลือกลาเป็นชั่วโมง ลาอะไรเอ่ยลากิจหักนะครับหักตังนะครับกดบันทึกเข้าไปไม่สามารถลางานได้เพราะเราไม่ได้กำหนดสิทธิ์ตะกี้เขานะครับเราจะเข้าไปกำหนดสิทธิ์ก่อนนะครับสมหวัง <coughs> เพิ่มนะ สมมติว่าสมหวัง ผมกำหนดสิทธิ์ โอเค แล้วผมทำการบันทึกนะครับ อาการลาไม่ได้เนี่ยปัญหาที่ว่าลาไม่ได้ในส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ คนทำโปรแกรมคนใช้โปรแกรมเนี่ยมักจะลืมกำหนดสิทธิ์นะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาลาลองลาดูให้สมหวังดูใหม่นะครับ ไปที่สต็อกสมหวัง เพิ่มเข้าไป ลองลาดูสิครับคราวนี้ว่าจะลาได้ไหม นะวันที่ 11 นะ วันที่ 11 สมหวังลา 08:00 ถึง เวลา 12:00 ลาเป็นจำนวน 0.5 วัน ลาจำนวน 4 ชั่วโมงนะครับแล้วก็รูปแบบการลาเป็นชั่วโมง แล้วก็ลากิจหักนะครับแล้วก็กดบันทึกครับ จะเห็นว่าจะทำการบันทึกได้เห็นไหมครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดสิทธิ์เนี่ยเราจะไม่สามารถบันทึกได้นะครับในขั้นตอนถัดไปนะครับในขั้นตอนนี้นะครับเราสามารถ กลับมาแก้ไขได้ในกรณีผิดไปหรือว่าเขาแก้ไขการลาเราก็มาติ๊กที่ สมมุติว่าสมหวังไปแล้วสมหวังกลับมาบอกว่า นะวันนั้นผมลาผิดไปผมขอลาพักร้อนดีกว่า นะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าลางานแล้วก็ไปติ๊กสมหวังนะครับแล้วก็ไป แก้ไข กรุณาเลือกรายการขอโทษทีครับผมเราต้องเลือกวันที่1ถึง7ถึง3เลือกช่วงเดือนที่เขาลานะครับกดค้นหาแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ให้ขึ้นสีน้ำเงินแล้วเรากดแก้ไขนะครับ เราก็จะทำการแก้ไขการลาของเขาได้เปลี่ยนเป็นลาพักร้อนนะสมหวังบอกขอลาพักร้อนดีกว่าจะได้ไม่โดนหักตังค์โอเคก็ จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็น ลาเป็นชั่วโมงเห็นไหมครับจำนวนวันรายชั่วโมงนะ โอเคลาพักร้อนสาเหตุเปลี่ยนแล้วนะครับโอเคในขั้นตอนของการลางานก็จะจบตรงนี้มาดูในส่วนของข้อ 3.3 นะครับผมวันหยุดประจำปีคลิกขึ้นมาครับผม วันหยุดประจำปี ในเมนูนี้นะครับในข้อ 3.3 เนี่ยเราต้องทำปีละ1ครั้งนะครับเราต้องทำปีละ1ครั้งเพราะวันหยุดประจำปีแต่ละปีเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ วิธีการก็ง่ายๆ กดเพิ่มครับผมเลือกปีที่เราต้องการนะครับเลือกปีที่เราต้องการ 2011 นะครับผมจะกดเพิ่มนะครับวันหยุดสมมุติว่า วัน แม่แห่งชาตินะ สมมุตินะครับ วันที่12สิงหา12สิงหาก็เราหยุดกี่โมงถึงกี่โมง ถึง 17:00 สมมุตินะเวลาทำงานเราก็กดบันทึกไป นะครับถ้าเกิดว่าใน1วันเนี่ยเรามีหลายกะการทำงาน24ชั่วโมงแล้วก็ใส่ 0000 ถึง 23:59 ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นลาทั้งวันไป กดบันทึกนะครับถ้าเกิดว่า เราไม่มาเพิ่มวันหยุดประจำปีตรงนี้ไว้นะครับพอเวลาถึงวันที่12สิงหาเนี่ยแล้วเราหยุดงาน เราไม่ได้สแกนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นวันหยุด โปรแกรมเนี่ยแทนที่จะรับทราบว่าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์มันก็จะกลายเป็นว่าเราขาดงานไปเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมให้เพิ่มด้วยปีละครั้งเดียวครับผม กำหนดให้ครบครับผมมี13วันก็ใส่13วันมากกว่านั้นก็ใส่ตามเงื่อนไขของแต่ละบริษัท นะครับขั้นตอนนี้ก็จบตรงนี้นะครับผม ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการจัดการเวลาทำงานนะครับเป็น ในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการกำหนดว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ย จะต้องทำงานกี่โมงถึงกี่โมงทำกี่โมงบ้างจะนับเป็นโอเงื่อนไขการทำงานต่างๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนต่อไปในขั้นตอนที่4จัดการ เวลาทำงานครับผม